Three, two, one.
ให้แล้ว
สวัสดีครับทุกคนพบกับน้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะครับ ตอนนี้เราจะมากินชู
ซาเซมิแซลมอน
มอนแซลมอน
ซาซิมิ เราจะพามากินเอาใหม่
เราจะพามากินแซลมอนครับ
โอเค วันนี้มีอะไรบ้างครับออกัส
มีแซลมอนมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาต้องซูมต้องมาเร็วอย่าเพิ่งไปไหน
กุ้ง
อ่ะว่ามา ว่า
ซูมซูมหาอาหาร
คือทุกคนแบบอยากกินแล้วไม่ไหวแล้ว
อ่ะ ว่าไงบ้าง
อ่ะมีอะไรบ้างครับอ่ะมีซาซิมิ
มีแซลมอน มี
เดี๋ยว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 สิ
ว่ามา
มี
มี
แซลมอน
แล้วก็กุ้ง
มีแซลมอน
แซลมอน
แล้วก็กุ้ง
เอาใหม่เอาใหม่ผายมือใหม่
แช่น้ำปลา
มี
มีแซลมอนนะครับ มีกุ้งแช่น้ำปลาครับมีแซลมอนแช่น้ำปลานะครับ
อันนั้นแซลมอน แช่น้ำปลา
แล้วก็
อันนี้คือ
พี่มิ้น พี่มิ้น พี่มิ้นคืออะไร เป็น
อ๋อเป็นกุ้งแช่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
เป็นกุ้งแช่แช่
แช่ซีอิ๊ว
แช่ซีอิ๊ว
แช่ซีอิ๊วเหมือนกัน
แช่ จากอาหาร
โอเคแล้วไงต่อ
อาหารไทยด้วยกันอาหารลาววันนี้แหละ
แล้วก็สาหร่ายนะครับ
เราจะมีข้าวห่อสาหร่ายด้วยใช่ไหม
ใช
โอเค
่
แล้วกินยังไงเข้าไปกินร่วมกล้องได้ยัง
อ่ะโอเค งั้นเราจะเริ่มกินกันเลย
อ่ะ
เชิญค่ะ เชิญ เชิญยายอีทเลยค่ะ ยายอีทเป็นต้นโผใหญ่นะคะสำหรับวันนี้
ยายอีท
มาพร้อม
คือยายอีทอยากกินมากนะทุกคนเดี๋ยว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 กล้องแพนไม่ทันใจเย็น
ขอกินเลยนะ
อุ้ย
เอามาไม่ทันสักทีก็ฟาดไก่ไปตัวหนึ่งแล้ว
เอ้าวาซาบิล่ะหายไปไหน
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอยู่กับแตงกวา
อย่าบอกเขาสิว่าเรามีแตงกวาขายเขา
อ๋อเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยวต้องไปเอาถ้วยมา
กัสจะกินแล้วเหรอ
มันต้องจิ้มซอสจิ้มด้วย
เอาเลย ต้องจิ้มจิ้ม
ขอยืมช้อนหน่อยสิ
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ้าว อันนี้ช้อน
แล้วเข้ามาค้างก่อน
อ๋อ
ค้างก่อน
กว่าจะได้กิน
กว่าจะได้กินกูกุ้มใจเหลือเกิน
อ่ะเอาเลย
โอเคกัดยัดใส่ปากเลย หนูอย่าทำของหล่นนะลูก
ดูมองกล้องมองกล้องเป็นไงลูก
ไม่ได้ไกลๆก่อนได้ไหมคะ
เป็นผ่านไหม อร่อยมากหวานไหม มันเป็นยังไง
หวานหวานนิดนึงกลมกล่อมนุ่มนิ่ม
แล้วรสชาติน้ำจิ้มล่ะผ่านไหม
ผ่าน
อ่ะยายอีทมาเร็ว ถึงคิวยายอีทแล้วยายอีทต้องมาชิม ชวนยายอีทมาชิมกัน
ไหน มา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 กินได้แล้ว
โนโนไม่เข้ากล้อง
ยายอีทไม่เข้ากล้องเหรอ
นี่
อ่ะพระ เดี๋ยวเราจะยังไงเราจะให้เห็นทั้ง
อ่ะให้พี่เด่งทำพี่เด่งอ่ะ
แต่ก่อนนะ
นี่
ไป
กินแบบนี้นะขาดไม่ได้คืออะไรรู้ป่ะวาซาบินะคะเขาก็ให้มาน้อยเหลือเกินเขาไม่รู้ว่าเราอ่ะชอบมาก
อ่า มองไม่เห็นเลยถ้วยปลาสีเอียงอีก โอเค
มันน้อยใช่ไหม
หนูอย่าทำน้องอย่างนั้นลูก
นี่เราก็ต้องจิ้มเข้าไปแบบอย่างนี้เลย นะแล้วเราก็
ยายอีทได้กินยัง
หวังว่าคงไม่เห็นกินไปแล้วหนึ่งคำ
อ้าว
มันอร่อยมาก
เป็นไง เป็นไง
ตั้งแต่ถือว่า
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
พูด
ขึ้น
เอาไว้ไหนอะ เอาไว้ไหน
สุดยอด
เฮ้ย เอาไว้ไหน
ไว้ไหนเหน็บหูไว้ก็ได้ลูก
คิดถึงตากล้องเลยอะ ตากล้องกับช่างไฟ
อร่อยมาก
เป็นไงผ่านไหม
เอาไว้ไหนอะ
เฮ้ยสดมาก
ยายอีทไม่เข้ากล้องเหรอ
ไม่
แม่เอาไว้ไหน
สวยมากอยู่แล้ว
โอเค
บอกเลยว่าสดมาก
สดมากใช่ไหม
อร่อยมา
อร่อยมาก
ๆต่อไปเรามากินข้าวปั้นพี่มิ้นเอาข้าวปั้นมาให้นะคะ
พี่มิ้น พี่มิ้นเอาครับ
กินกันยังไงอ่ะเขาบอกว่ากินยังไงก็ได้ให้เราอร่อย
ไม่ไม่ไม่มันต้องเป็น
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้วเราก็อ่ะเปลี่ยนเป็นอันนี้บ้าง
แซลมอนดอง
กิน เสร็จแล้ว
นี่มันต้องกินแบบนี้
กินยังไงคะ
ว้าวยังกินอย่างที่อยู่เกาหลีเลย
ยอด
ของหนูมันต้องอร่อยกว่า
ยอมไหมไม่ยอม
ลูกก็ไม่ยอมโอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนช่วงแล้วแม่ลูกพากันแดก สุดยอด
สุดยอด
กรอบ
มาเรามาลุยกันเลย
ลุยกันขอไปกินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะตั้งแล้วดูพวกเรากิน
ยังไม่ได้ชิมอันนี้เลย
แล้วตั้งแค่เห็นมือเรากินไงจับปุบปับปุบปับปุบปับ
โอเค ที่ได้ที่หนึ่งชนะเลิศก็คือ
กล่องแด
กล่องแด
ง
เย้
งได้แต้ม2แต้มกล่องที่เหลือได้1อย่างละ1แต้มนะคะ
เพราะว่าทั้งบ้านเรามีกันอยู่แค่นี้
เรามีกันอยู่5คนดังนั้นมีคนเลือกกล่องแดง2ก็คือชนะไปเลยโอเคปิดคลิปแล้วกัน
ปิดคลิปปิดคลิป
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย โอเค